สรุปยืนยันกลุ่มนี้ฟังด่วนไม่ทันแล้ว อีกกลุ่มเฮรับเงินช่วยเหลือต่อเนื่อง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะก็เกาะติดนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งล่าสุดในวันนี้มีคำตอบมาฝากทุกท่านแล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มที่ลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ในส่วนตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะได้แจ้งนะคะว่าจะมีการเริ่มใช้บัตรใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนภายในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั่นเองซึ่งก็ใกล้จะเดือนใหม่แล้วนะคะทุกท่านแต่ณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติ และก่อนหน้านี้ก็แจ้งว่าจะประกาศผู้ผ่านสิทธิภายในเดือนมกราคม 2566 แต่นี่ก็กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2566 แล้ว และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมทุกท่านนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แจ้งว่าจะหมดสิทธิภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 หรือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง ซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือเดือนสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ และในวันนี้นะคะข่าวสารล่าสุดนำมาฝากทุกท่านนะคะ ทางกระทรวงคลังแจ้งประกาศรายชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ล่าช้า หลังธนาคารกรุงไทยไม่ส่งข้อมูลให้ตามแผนที่วางไว้ เดือนมกราคมที่ผ่านมาคาดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนบัตรใหม่อาจเริ่มใช้ไม่ทันวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ ทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ก็ได้เปิดเผยขณะนี้ยังไม่สามารถประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้ เนื่องจากธนาคารกรุงไทยยังไม่ได้นำส่งรายชื่อมาให้ทางกระทรวงการคลังประกาศแต่อย่างใดนะคะ จากเดิมจะต้องประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติภายในเดือนมกราคม 2566 ที่ผ่านมา ดังนั้นเรื่องนี้จึงต้องไปถามธนาคารกรุงไทยถึงเหตุผลที่ยังไม่นำส่งรายชื่อค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารล่าสุดเลยนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็ใจจดใจจ่อนะคะ หลังจากที่สรุปออกมาแล้วว่า 19 ล้านกว่าคนนะคะ มีสถานะสมบูรณ์และรอการประกาศผู้ผ่านสิทธินั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกลุ่มบัตรเก่าบัตรเดิมก็จะมีเฮแน่นอนนะคะ ซึ่งอาจจะได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมีนาคม 2566 ก็เป็นได้นะคะ ถ้าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทางกระทรวงการคลังยังประกาศผลผู้ผ่านสิทธิไม่ทันนั่นเองค่ะ ในส่วนตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ ก็ต้องรอฟังข้อมูลที่ชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังก่อนนะคะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ภายในสัปดาห์นี้ จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้หรือไม่รอติดตามต่อไปนะคะ โดยเฉพาะผู้ถือบัตรเก่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมทุกท่านรอฟังนะคะ เพราะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเยอะที่สุดมีฐานที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะ และกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะ ก็ใครที่ลงทะเบียนไว้อย่าลืมนะคะ อย่าพลาดคอยกดติดข่าวสารกันไว้ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับข่าวสารการอัปเดตในทุกๆวันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ